ทีมงานขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานขึ้นมาเป็นได้ตัวอันสู่ตายบ่เฮ้ย สิตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มึงบ่คือบ่กินเมื่อคืนนี่ เสิร์ฟทีมงานดำหน้าพี่น้องเอ้ยจะเป็นวิน สามสี่วง กินอีน้อยกินจนตาสวดผู้ เอ้ยมันเลือกินก่อนบ่เลือก็สิไปเอาลงจังได มันบ่พอกินแล้วมันยาก เลือกินจังสิคอน้ำเขา จับสองจับ มันเลือทีมงานก่อนเลือผู้เฮ็ดเวียกก่อน เอออยู่เที่ยงหั่นแหละ ฮะ กินแล้วซิมแต่บ่มีเห็ดแล้ว
เด้ตูดนะก็มีอ่ะ
โอ้ย ซินหั้นนะจ่อยแห้งอะลีป้าบ่ได้เบิ่งคักแต่เฮิงมาเบิ่งจนล้มตา ฮะ
กินน่ะสวยเดียวกับพ่อที่นี่ เอามาเนาะ แนวกินน่ะ
เริ่มมีอาการนะเนาะ
สวยหน่อยมาแบ่งเอา
หันหาก็ตื่นแต่นอนได้ เอาอีกบ่ แกงน่ะ เฮ้ย ยังอยู่แกงน่ะเฮ้ย เดี๋ยวเรากูไปตักให้
เอาบ่ซินมันยืดบ่เทิง เอาไปตักตักมาตัก
อ้าวนะพูดคุยอะไรแม่
อ้าว
บ่จานอันนี้มันกินยากมันเนี่ยจานมันไปอยู่เทิง
ซะแล้วกูจะบ่อยากกินใส่จานน่ะ
ขจานเบ็ดอันนั้นน่ะ
น้ำข้าวปุ้นนะ หลายอยู่
ช่องหม้อผู้
เนื้อนี่แหละอีน้องโลดจะบ่
อยู่พุ่นได้จ้องเขาบ่ได้เหยื่อจ้องอยู่เนื้อผู้
เอาไป
ใช้อันนั้นเด้อสามีลูกเจ็ดเด้
ยังมันทันลงจังหวะเด้
สารวน สามวงสี่วงพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาบ้านหมู่เจ้าก็ได้บ่รู้
สองขา
ซุ่มน่ะเขาอักอยู่อักกิน
มึงดูพี่น้อง ตูบนั่นอีเมยซ้อนกับผัวได้มึงดู เอาผาตังลงกินข้าวก็ได้ โพดโพป้าพี่น้องมันอยู่ได้อย่างไรวะ
อย่างนี้ก็หาก็สิได้กินใส่ถั่วไว้เป็นเพิ่น
อืม
เอาหยังลูก เอาโจ๊กเอาอีเลย
แซ่บนัวตายคืนพี่น้องเอ้ยน้ำกระปุ่นพี่มือบ่าวมี สองวงสองผ้า สามวงไหมสี่วงทั้งบ่าวมี
ทำเย็นบ่ ทำเย็นบ่
เอาไม่ไปกินข้าว
อืมดูนะเขามาตีป่ะเนี่ยบอก
ก็เพิ่นสิหิวอยู่ดอกบ่แล้ว
ดีแล้ว แกงหมูก็เอาไป
เย้ย
อุ่นให้มื้อ
หมอหุงข้าวว่างอยู่ได้
ข้าวว่างกันยังบ่
<laughs>
กินแต่กับปุ่นลงไปใช้กันยัน
เดี๋ยวพี่น้องกินกระปุ้น
น่าจะกินฮอตข้าวเศร้าเซฟนะ
โอ้ย ตอนนี้บ่ได้ปริยาไปตัดทางให้แตกยัง
อื มมึงหันน่ะ
เห็ดหลายอย่างได้หมด
ยี่ไอ้
ตีกันตายซะ
ตีกันไหม
อีกีมึง อีกีเขียว
ตีกันไหม
เว้ยมันหนุ่มสิอยู่เลยไปแก้
อีกีเกี้ยวเฮ้ยสิบ่คัก
เอาไว้ตั้งก็เอามีคอนเทนต์เลย แล้วอะไรว่าจะหางก้าวนี่ตัดมาแล้วตัดหางก้าวอย่างหัวพอกินน้ำ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทางครับ
อื
คนงานนั่ง
ม บ่มีว่าขอนะวันนี้ว่าซั่น อดมาหลาย
บอกป้าหาว่ากินจ้า
อดมาหลายเถื่อแล้วว่าซั่น
เขาเห็นแต่ละงานกับบริกิจนะ
อืม
เมื่องานงาน ต้องแก๊สมือนะครับกินจับเดียว
น่าจะกินน้อยเดียว
กินบ่ละ
อันนั้นบ่ได้เต็มที่นะหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ซีมอะไรอย่าง
ซีมซื่อๆเด้อหั่น
อันนี้ก็ยังบ่ได้ล่ะ
บ่ได้เต็มที่นะซีมซื่อๆ อืม โห เน้นๆยั่วๆพี่น้องเอ้ย
ก็น่าจะนาที
บ่เคยตกเด้อค่ะสีมือนะค่ะ สีมือไม่เคยตกป้าแพตตี้จนสวดจานสิกินเบิดติลูก
ของเจ้าคือแจ้งของเราคือ
น้ำก็ไปเติมน้ำตัวเองละ
อืม
นี่น้ำก็ไปเป็นน้ำตัวเอง
ลูกชิ้นปลาสี่กิโลตีนเน้นๆ
จักแล้วเอาคุกใหม่มันแก้สองสองนิ่ม
น้ำกระปุ่นซองหมอผู้ผักกระปุ่นไปสิบห้าโล อีตวนผู้กินกระปุ่นมาแล้วนะกินแกงหมูวะ มึงกินอยู่ใส่กระปุ่นน่ะ อ้าวแม่แม่กูบ่ค่ากินว่ะแม่ มันบ่ได้กินได้พวกกระปุ่นพวกอีสางพวกหมี่พวกกระปุ่นคันหวานน่ะมันสดอยู่ หวานกูยังในสุในซ่องผิดตัวนะขีดส่วนตัวบ่กินเด้อ เออ
อ่ามาไปเรื่อยๆหัวเฮากับบุกดให้แล้ว
เอาเอา
เป็นอะไรลูกตื่นมาผัดแอบบ่
อืม
น้องนะเอามาปลาเลย แม่แม่เจ้านั้นตัดตีนไก่สามเถื่อยังบ่แล้ว
สามเถื่อได้เถื่อละตีน ว่า
หากระตื่น
ข้านาว่าละหายแล้วตาใส่
ได้ดอกแม่หมอโดบลงไปเลยจับหนึ่ง
อืมบังแน่ผู้ โพดโพดโพด จนผูกไว้ผู้ได้ผ่านะบ่อยากให้มันเปิดผู้
แล้วอยากก็เห็นอันมาป้อน
โพดโพพี่น้องเอ้ยอีแม่อีแม่เพิ่นก็สิดำพร้อมเฮานี่แหละอีแม่ก็ได้สิบ่เห็นแล้วแหล้วละดำหน้าละบาดนี้ว่าอีแม่สอนน่ะ
แม่ก็สิดำกัน
ใหญ่เด้เราบ่ทันได้ดำ
อีแม่ก็ดำมาเพิดบ่แม่
เลย
ยัง
มื้อใดซะ
ไม่ไม่คำนึง
โอ
บอกแล้วเอ้ย้
อีแม่มาโลกกาที่สามมื้อวันพุธวันประหัสเจ้าก็มาดำ
วันพุธวันศีล
บ่ได้วันพุธมันถึงวันศีล
เออสันมาดำเด้อแม่วันประหัส
วันศีลพวกแม่หยุด
มื้ออื่นมื้ออื่นสินน่ะ
มันแม่หยุด
แม่น
โอ้มาเฮ้อมาเฮ้อ
ได้บ่ได้เฮ็ดงานได้เงินเดือน
มื้อเฮือหรือมื้ออื่น
มาเฮ้อ
มื้อเนาะแม่ใหญ่
มันพูดมือได้มือมือ
สันวันประหัสเด้อแม่จะนับเด้อเฮาบ่ได้นำได้
มา
หาคนมานำ
นี่บ่เบอร์เด็ดไปใหญ่น่ะ
มีอยู่หักจักมันต้องได้ค้นหา
แซ่บอยู่บ่เด็กๆฮะ
วันพฤหัส
แซ่บอยู่บ่
วันพุธเราพักผ่อนแม่ใหญ่
อ๋อ
เอายายๆไปเนี่ย
วันพุธกับพัก
ขออนุญาตนั่ง
อืมสิเข้าหาอยู่
พักก็แม่ก็ไม่พ่อใหญ่นะพักก็แม่คือดอกวันพฤหัส
คันได้กล้านะถ้าเบิ่งกล้าก่อน
ใส่วอยอยู่พี่น้องเอ้ย
กัน เรียกเองแล้ว
สิยืมบ่าวมีไปจ้างโลกาดำนาก็ว่าบ่มีว่าซั่นยังเป็นหนี้เขาอยู่ว่าซั่นอันนี้ก็ได้ว่าสิเอานำเพิ่นจักหาหกพันบาท
เราโทรนำเราเรายังหายโทรนำเงินเรา
มันเป็นหนี้อย่างเป็นหนี้น้ำคนอื่น
โพูน
อืม
กำลังว่าเฮ้ยสะคอนเองยืมเด้อเงินเองบ่มีเงินไปจ้างเขาอ่าข้อยก็ไปหนี้อยู่ว่าว่าสิมายืมหญ้าพู้นแหล้วบ่มีก็ได้จำเป็นแหละ
อิ่มไหมอินจ้าเอาเจ้าก็บ่กินข้าวปุ้นน้ำขาว
มันบ่กินจักเทื่ออีตัวน่ะ
พี่น้องกินละลายเด้อ
ตามมากิน
จะได้มีแห้งขอนและโน่นก็ม่วงนะขอนและ
โอเคจะมากินเรื่องเอา
มาแรงนะแล้วบ่
เบิ่งมันมีหยังในนี่มันมีหยังในนี่สินเอ้ยป้าต่วนกินข้าว
ยังไป
ป้าต่วนกินข้าวบ่แล้วอีหยังซั่นน่ะตัวน่ะ
แกงปลานี่เด้
เด่นนี่ต่วนเอ้ยกินบ่แกงปลานิลอันนี้อะ
นั่นน่ะก็เพราะในด้ามหายากกูกระเดาน่ะ
ไอ้นวลคาดปีกายดีนะ
มัน
แกงไก่
กินยังกินบ่ค่อยแล้ว
แกงเป็ด
เอาซอง
ยังก็สองพ่อลูก
กินแต่ถั่วงอกวันนี้รอหมัก
น้ำหมักถั่วงอกแล้วสิบได้ดูอีกแล้วก็เลยกิน
กินให้มันงอกว่า
ว่าถึกแขวไหมเอาไหม
เอาใหม่ลูก
แล้วสิบได้ดูอีกแล้วเราก็เลยกิน
อาจจะไม่ได้ไม่จิกไม่ห้างเหมือน
มึงแซงกูตี
เอ้าจนได้เจอกันต้องไป
อืมเอามือได้ก็มือหนึ่ง
ไปกับกูบ่ได้ไปตอนนี้
ก็ไม่ได้ว่าตอนนี้เฮ้ยเจ้าก็อยู่ไปอีกจักสิบปี
เว้ยน้อยโพดอีน้อยมึงก็เว้ากะบาเบื่อยกู
ห้าสามสิบ
น้อยโพดสามสิบก็ได้
ห้าสิบ
เออ
โอ้ยอร่อยปีเจ้า
ลำบากหมู่วะ
มึงดูนะ
เอาจักเจ็ดแปดสิบนี่ก็พอแห้ง
หน่อยคันเจ็บแปดสิบมันบ่ได้เฮิงได้นี่ก็สิ
ลำบากหมู่
โอเคได้เด้
ห้าสิบกว่า
นั่งกันมา
บ่แล้วกันว่าเจ็ดแปดสิบมันบ่ได้เฮิงได้
กูไปบ้าจะมาด่ามึงกินข้าวเลย
เออ
อ้าวกะสิเป็นยังเด้
กินกันนั่นเลยนะ
เออ
อืม
จักก็เอิ้นมาใส่แต่พี่ภาษาผม
บายไม่มี
อืม
มีอยู่ได้นี่นี่
กูสิได้ยินสิ
เอาได้ยินเลย
นั่งตั้งกลางครัวโน่นนี่ก็ได้ประมาณนี้
อืม
อืม
ตัวแทนเจ้า
พยายามนะกินข้าวของยาปะหาดอกว่าสิ
ม่วงอยาก
เข้าไปเลยฮะเรียกกันก็ได้
บ่พี่นางเสี่ยวนะมาเปลี่ยนนั่นผัวบ่มื้อนี้น่ะ อืม เด้นี่ ด่าน้ำหลังอยู่บ้านนี่ ว่านหรือซื่นดำ เออว่านนี่ <laughs> พี่นางเสี่ยวนะมึงเด้อ
มาเมื่อนี้ก็ทำท่าย่างกายพี่หาพี่นางเสี่ยวเอ้ยขวดมันย่างกูจะหนุดจะหนุดต้องพี่น้ำลังมึงเลย
เออ
ถ้าบ่เห็นเพิ่นเห็นว่าผู้ใดเนาะก็ใกล้ผู้
บ่จื้อวะ โถอ้าว
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
บ่ได้มีเงินให้ด่า
ไม่ต้องทำเด้ทำให้เช็ดคุณ
บัดทำเสียเงินมาใหญ่ดำไปซื้อนม
หาบ่อย
บ่มีซ้ำคือกะ
อืมเบิดถ้วย
เบิกสนะ
ฮะ ไผ ไผ มาไก่โอ้ย
เจ็บหัวเมื่อวาน
อืมหลายถึงเงินแม่ดำเพิ่นน่ะ
เอาแม่ใหญ่
มันดำไปรับจ้าง
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาเงินให้เด้คำวานื
อืม อ ม บ่ฮ้อนบ่เนาะอยู่กระท่อมน่ะเนาะ
ก่อน
อืมถ้วยซองเยี่ยมึงเบิ่งเอามึง
มาเอา
ต่วนพอเลี้ยวขึ้นผูก
อืม อืมถ้วยซองพี่น้องเป็นจังไดเจิงบ่
อืม
เบิดนี่ก็ยังบ่ได้อิ่มกันสิกินดีๆนะอืมอันนี้กินยอมๆ
อ่า <laughs> กินยอมยอม ยอมได้นี่น่ะ
เอาผักบัวละผ้าเมื่อวานนี่งามๆมาดิใช่บ่
พูนอยู่นะพูน
ฮะ บ่บ่เจ้าได้กินขอบบ่กินดอก
เด้มันเอามาเนี่ยนั่น ป้าพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บน้ำเธอเด้ ถ้วยซองเบิ่นถ้วยซองเยี่ยอีน้อยมึงคือบ่เบิ่นอีน้อย
นูซองจับ
พอดีแล้วไปก้มจ้วก
เกือบจับที่ซามันพุดแตก
มึงอย่าเพิ่งไปก้มเด้ออีน้อย
กินแล้วพอไปก้ม
จวกบ่เบิดซะ
อ่านะกินเครื่องจับคนนั้นได้
ของเด็ดมาใส่หมูนำพะโลพงาน
เบิด
นี่ด่า
มันให้กินก็เป็นเนี่ย
เด็กแล้ว
กินในเด้อเขานะเขาหาหกสิบ
ป้าอ่าแพตตี้คือเก่งแท้บ่เบิดจาน
เขาเย็นเหนียวได้ มากันกินแน่
ไปตัดผมหน่อยเด้อแซนเด้อ
อื ม
เอื่อยพากันกินในเด้อเขานะเขาหาหกสิบ
จะเอื้อพาไปตัดผมหน่อยเด้อ
อ่าเมื่อวานนี่กินข้าวเบิดมามันนี้คือ
ไปตัดผมนะลูกเด้อผมยาวคุณจอย
บ่แล้ว
จะเบิกอาการนี่
โอ้
แต่เขาเย็นว่าเบิกอาการนี่แล้วแล้ว
บ่บ่บ่ ได้ยินได้ยินได้ยินอีแม่สอนว่าสิ